สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้จะมีอีกหนึ่งอาชีพมาฝากคุณผู้ชมนะคะ แต่อันนี้ป้าดาวไม่ได้ทำเองนะคะ เป็นร้านของพี่สาวป้าดาวนะคะ ซึ่งตอนนี้อย่างกล้วยทอดนะคะ ก็เป็นพี่สาวเขาทอดขายแทนป้าดาวไปแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ แล้วก็มีอีกหนึ่งอาชีพที่พี่สาวเขาทำอยู่ตอนนี้ก็คือ กล้วยฉาบนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ สุดยอดแห่งความง่าย แล้วก็ทำสามารถสร้างเป็นอาชีพได้เลยนะคะคุณผู้ชม มาดูเลยค่ะ เป็นการทำกล้วยฉาบที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ ส่วนใครจะนำไปปรับปรุงให้ดีกว่านี้เพื่อเพิ่มมูลค่าก็ทำได้เลยค่ะ อันนี้เป็นคนที่ทำกล้วยฉาบนะคะ ก็ก่อนอื่นอันดับแรกนะคะ ก็จะมีการเลือกกล้วยก่อนค่ะ กล้วยฉาบก็ต้องเป็นกล้วยดิบนะคะคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้ก็คืออันนี้คือบรรดากล้วยที่เราจะใช้ทำกล้วยฉาบนั่นเองนะคะ ก็จะใช้กล้วยดิบนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าอย่าอ่อนมากนะคะ ก็ถึงไม่ถึงกับแก่นะคะ ก็คือเป็นกล้วยดิบนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ เลือกเอาที่ อ่า ค่อนข้างไปทางแก่นิดนึงนะคะ แต่ไม่สุกนะคะ ต้องเป็นกล้วยดิบนะคะคุณผู้ชมค่ะ จากกล้วยดิบนะคะ เอามาทำอะไรนะคะ มาดูต่อเลยค่ะ
ทำถ่ายไปเนอะ
จากกล้วยดิบนะคะ ก็ต้องนำมาปอกเปลือกออกนะคะคุณผู้ชม เสร็จแล้วต้องแช่น้ำอะไรคะเนี่ย น้ำอะไรนะ อันนี้น้องคนที่ทำการทอดนะคะ มันมืดนิดนึง แช่น้ำเกลือค่ะคุณผู้ชมนะคะ อันนี้ก็คือเอาน้ำนะคะ ใส่ในกระมังเสร็จแล้วก็เอาเกลือนะคะ เกลือป่นเกลือเม็ดก็ได้นะคะ แช่ ละลายในน้ำก่อนนะคะ แล้วก็ เอากล้วยที่เราปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงแช่นะคะ เพราะอะไรนะคะถึงต้องแช่ค่ะ สาเหตุค่ะน้องแอม
ไม่ทำให้กล้วยดำค่ะ
อ๋อ จะช่วยให้กล้วยมีความขาวไม่ดำนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ จากนั้นนะคะ จากที่แช่น้ำเกลือเสร็จเราก็นำขึ้นมานะคะ สไลด์ให้เป็นแผ่นบางๆค่ะคุณผู้ชม ก็ใช้มีดสองคมนี้ก็ได้นะคะ สไลด์นะคะ เป็นชิ้นนะคะ เป็นแผ่นบางๆนะคะ แค่นี้เองนะคะ การทำกล้วยกล้วยฉาบวันนี้นะคะ ง่ายมากๆเลยคุณผู้ชม ไม่มีอะไรเลยนะคะ แต่สามารถ นำไปประกอบเป็นอาชีพนะคะ สามารถสร้างรายได้ได้เลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ เสร็จแล้วก็จะนำลงทอดได้เลยค่ะคุณผู้ชม
ก็มาถอดเอาช่องนั้น
<laughs> อันนี้ยกขึ้นมาแล้วนะคะ นี่คือที่ทอดเสร็จนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะดูนะคะ อ่า ตั้งแต่เริ่มนะคะ ลงทอด น้ำมันจะต้องเป็นน้ำมันร้อนจัดหรือว่าร้อนปานกลางค่ะ
ร้อนกลางกลาง
น้ำมันร้อนปานปานปานกลางนะคะคุณผู้ชมค่ะ เสร็จแล้วก็เนี่ยค่ะ นะคะ นำกล้วยแผ่นนะคะ กล้วยที่เราสไลด์เสร็จนะคะ ลงทอดลงในน้ำมันที่ร้อนปานกลางนะคะ แล้วก็ อ่า คนนิดนึงนะคะ อาชีพนี้ง่ายมากๆเลยคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้ที่ร้านของพี่สาวนะคะ ของป้าดาวนะคะ ก็ ทำขายส่งไปหลายที่แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ แล้วมันเป็นอะไรที่ง่ายมากก็คือว่าเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นที่จะต้อง ใช้น้ำตาลที่ว่าลงเคี่ยวเสร็จแล้วก็เอากล้วยลงคลุกนะคะ เดี๋ยวนี้คนไทยเราไม่ชอบกินน้ำตาลเยอะนะคะ ก็แค่ใช้น้ำตาลทรายคลุกๆนะคะ ก็คือรสหวาน แล้วถ้าจะเป็นแบบรสเค็มก็คือเกลือป่นนะคะ ลงคลุกเล็กน้อย แค่นั้นก็เป็นกล้วยฉาบที่สามารถทำขายได้แล้วค่ะคุณผู้ชม ทอดให้พอเหลืองนะคะคุณผู้ชมค่ะ ก็จะได้กล้วยฉาบนะคะ ที่ออกมาสีสวยมากเลยค่ะคุณผู้ชมนะคะ พอเริ่มเหลืองแล้วเราก็ ตักขึ้นมาได้เลยค่ะ อ่านะคะ นี่ค่ะ กล้วยฉาบนะคะ ง่ายๆแค่นั้นเองนะคะ แค่นำกล้วยดิบนะคะ มาแช่ในน้ำเกลือเพื่อทำให้ขาวเสร็จแล้วก็ นะคะ สไลด์เป็นแผ่นบางๆ ลงทอดในน้ำมันร้อนปานกลางนะคะ อันนี้นะคะ ก็ เสร็จแล้วคุณผู้ชม ทีนี้ก็จะทำ เป็นรสแค่นั้นเองว่ารสหวานหรือรสเค็มนะคะ นี่ก็ลงทอดใหม่อีกหม้อหนึ่งแล้วนะคะคุณผู้ชม ค่ะ ห่อนเกินก่ำเกินก่ะลูก
มันจะมี
ค่ะ
กลาย
ค่ะ กล้วยฉาบง่ายๆนั่นเองนะคะ แต่ ความง่ายสามารถ สร้างเป็นอาชีพได้เลยค่ะคุณผู้ชม เราอาจจะนำไปประยุกต์นะคะเป็น อ่าอย่างอื่นก็ได้นะคะ อย่างเช่นว่าอาจจะเป็นเคลือบเนย เคลือบน้ำผึ้งนะคะ แต่ตอนนี้พี่สาวป้าดาวเขาใช้คลุกน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือนะคะ ก็มีสองรสเท่านั้นเองค่ะคุณผู้ชม แต่ก็สามารถสร้างรายได้นะคะ ประกอบเป็นอาชีพได้เลย ตอนนี้ก็ส่งไปขายหลายที่แล้วนะคะ มีลูกค้าสั่งในปริมาณที่เยอะเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่ก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เหลืองนะคะ ก็ยกขึ้นมาได้เลยค่ะคุณผู้ชม นี่สีสวยมากเลยคุณผู้ชมค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ นี่ก็เดี๋ยวต้องรอนะคะ น้องเขาจะ อ่า ใส่เกลือหรือหรืออ่าน้ำตาลนะคะ เพื่อ ทำเป็นรสของกล้วยฉาบนะคะ เหลืองน่ากินมากๆเลยคุณผู้ชม ป้าดาวลองชิมสิ <laughs> อืม อร่อย แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมค่ะ คือ สูตร อ่า สูตรกล้วยหอมนะคะ คุณผู้ชม
หอมนั่นน้ำหอม
กล้วยหอมดิบค่ะ คุณผู้ชม ใช้กล้วยหอมดิบนะคะ ถ้าไม่แพงมากนะคะ ก็สามารถทำเป็นกล้วยฉาบ ได้เหมือนกัน แล้วก็อร่อยมากๆป้าดาวเคยชิมแล้วค่ะ อร่อยมากๆเลยคุณผู้ชม นี่ก็ตักขึ้นมาอีกนะคะ ตอนนี้ก็รอตอนที่น้องเขาจะทำ นะคะ ใส่ คลุกน้ำตาลก็คลุกเกลือแค่นั้นเองก็คือไม่มีอะไรค่ะ อ่า ได้มาอีกหนึ่งหม้อแล้วนะคะ อือหือ สีสวยมาก ใช้กระดาษซับมันนะคะ ซับน้ำมันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมนะคะ หลังจากที่ทอดเสร็จนะคะ เราก็จะเตรียมนะคะ ใส่ถุงค่ะ ก็จะเป็นถุงพลาสติกใสแบบนี้นะคะคุณผู้ชม ใสๆแบบนี้ค่ะ แพ็คเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชม ค่ะ เป็นถุงนะคะ ถุงละสิบบาทเองคุณผู้ชมค่ะ ก็ อันนี้มีการวัดปริมาณหรือเปล่าคะ ปริมาณที่ใส่นะคะ สิบบาทก็คือประมาณหนึ่งขีดค่ะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้เป็นแบบจืดนะคะ คือไม่ได้ใส่ไม่ได้คลุกเกลือแล้วก็ไม่ได้คลุกน้ำตาลนะคะ ลูกค้าบางท่านเนี่ยก็จะไม่ไม่จะทานแบบจืดค่ะ เพราะว่าเพื่อสุขภาพนะคะ ก็มาดูวิธีการแพ็คค่ะ ตัวนี้ก็จะมีอยู่สามแบบนะคะคุณผู้ชม แบบกล้วยฉาบแบบธรรมชาติก็คือรส original นะคะคือไม่ใส่อะไรเลยนะคะ หลังจากที่ทอดเสร็จเราก็จะแพ็คนะคะ ใส่ถุงไว้เลยนะคะ ถุงละสิบบาทนะคะ ก็โดยการชั่งน้ำหนักปริมาณก็หนึ่งขีดค่ะคุณผู้ชมหนึ่งร้อยกรัมนะคะ หรือหรือว่าหนึ่งขีดค่ะ อันนี้จะเป็นแบบจืดไม่ได้คลุกอะไรนะคะ ต่อมาก็จะมีแบบที่สองค่ะ
เราจะไปไถนา
ก็มาดูแบบที่สองค่ะคุณผู้ชม แบบธรรมชาติไปแล้วนะคะ ก็แบบที่สองก็คือ แบบ คลุกเกลือนะคะ ใส่เกลือค่ะคุณผู้ชม ก็นี่ค่ะคือเกลือป่นนะคะ ตักก็ประมาณนิดนึงช้อนเล็กๆนะคะช้อนที่ใช้คนชากาแฟเล็กๆนะคะที่เขาแจกกันเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณแค่สองช้อนใส่เข้าไปในถุงนะคะ เสร็จแล้วแพ็คค่ะ วิธีการแพ็คก็ดูนะคะคุณผู้ชมง่ายๆค่ะ อันนี้เป็นถุงใสแข็งนะคะ แบบที่เขาขายกันทั่วๆไปนะคะ วิธีการพับค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ค่ะ แพ็คเสร็จแล้วก็ใช้แม็กเย็บเลยนะคะ เย็บเสร็จทำไงต่อ อ๋อ จับจีบขึ้นมานะคะ แล้วก็แม็กอีกทีหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ อันนี้คือ ง่ายๆนะคะ กล้วยฉาบคลุกเกลือค่ะ แล้วทำยังไงต่อค่ะ เรียบร้อยใช่ไหมไม่ต้องทำอะไรใช่ไหม อ๋อ ก็แค่ตักเกลือโรยแค่นั้นเองคุณนะคุณผู้ชมค่ะ นิดๆค่ะ ช้อนเล็กๆนะคะคุณผู้ชม แค่นั้นเองค่ะ เสร็จแล้วก็จับจีบนะคะ แพ็ค แค่นี้ก็เป็นกล้วยฉาบนะคะ สูตรอนามัยคุณผู้ชมค่ะ ไม่ต้องเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใส่น้ำตาลที่แบบที่เขาเชื่อมจนหนาเตอะนะคะเพราะคนรักสุขภาพมากขึ้นคุณผู้ชมค่ะ ก็จับจีบนะคะ อันนี้คือแบบคลุกเกลือนะคะคุณผู้ชมค่ะ ต่อไปก็คือแบบที่สามนะคะ ก็คือ คลุกหรือว่าโรยน้ำตาลนะคะคุณผู้ชมน้ำตาลทรายค่ะ ค่ะสำหรับน้ำตาลนะคะคุณผู้ชม กล้วยฉาบคลุกน้ำตาลเราก็ใช้น้ำตาลทรายธรรมดานะคะ ประมาณ ไม่ถึงครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ต่อหนึ่งถุงนะคะ โรยลงไปแค่นั้นเองนะคะ ก็จบแล้วค่ะคุณผู้ชม แล้วก็จับจีบแพ็คนะคะ แค่นี้เราก็ได้กล้วยฉาบนะคะ สามสูตรนะคะ สูตรธรรมชาตินะคะรสธรรมชาติรสเค็มแล้วก็รสหวานนะคะ แบบง่ายๆ ไม่ต้องเปลืองไม่ต้องเสียเวลาในการเคี่ยวน้ำตาล แล้วก็เอากล้วยฉาบลงคลุกเหมือนเมื่อก่อนนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวนี้คนรักสุขภาพนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องคลุกจนหนาเตอะ ซึ่งน้ำตาลทานมากๆก็ไม่ดีนะคะ แค่โรยให้พอมีรสหวานนิดๆนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะคุณผู้ชมไม่ถึงครึ่งค่ะ โรยลงไปก็แค่แพ็คแค่นั้นเองคุณผู้ชมค่ะ ค่ะ จับจีบแค่นี้ก็แพ็คขายได้เลยนะคะ ตอนนี้ ขายแทบไม่ทันแล้วคุณผู้ชมค่ะ กล้วยฉาบนะคะ แบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนก็ง่ายมากไม่ได้มีอะไรเลยคุณผู้ชมค่ะ ก็สามารถสร้างงานสร้างเงินสร้างอาชีพได้แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งอีกอาชีพหนึ่งสำหรับ เอามาแนะนำคุณผู้ชมนะคะ ทีนี้ก็มีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่จะคลุกนะคะ กล้วยฉาบนะคะ ก็คือ เราก็ ใช้เกลือหรือ น้ำตาลนะคะโรยนะคะน้ำตาลหรือว่าเกลือป่นนะคะ แล้วแต่รสที่ว่าเราจะทำนะคะ โรยคลุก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 เสร็จแล้วแพ็คลงถุงก็เป็นแบบเดียวกันคุณผู้ชมค่ะ หลังจากที่คลุกเสร็จนะคะก็แพ็คใส่ถุงนะคะก็เหมือนกันนะคะหรือว่าเราจะใช้แบบง่ายๆแบบเมื่อกี้ก็คือตักโรยนะคะแล้วก็แพ็คเลยค่ะก็ได้เหมือนกันนะคะแต่ปัญหาในการคลุกในตะกร้านะคะมันก็จะมีคือน้ำตาลหรือว่าเกลือนะคะ มันจะไปนอนก้นอยู่ข้างล่างนะคะก็ มันก็จะไม่ได้คลุกกับกล้วยฉาบนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้ก็แบบแรกจะก็จะง่ายกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ คลิปนี้ก็ หวังว่าจะมีจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะคะ ที่ อยากสร้างรายได้อยากหาอาชีพนะคะไม่มากก็น้อยนะคะคุณผู้ชมป้าดาวก็จะพยายามเสาะหาสรรหาสิ่งดีๆนะคะที่เป็นอาชีพ มาฝากคุณผู้ชมเรื่อยๆนะคะคลิปนี้ป้าดาวก็ขอยุติเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าจะกรุณานะคะ ก็กรุณากดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็จะเป็นพระคุณค่ะคุณผู้ชมค่ะ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ